แล้วก็อยู่กับผมกับช่วง Photoshop Quick Tips ครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเรื่องของการเปลี่ยนผิวสีขาวให้กลายเป็นผิวสีแทน ถามว่าเปลี่ยนไปทำไมสำหรับงานกราฟิกนะครับ บางทีก็อาจจะมีโจทย์นี้ขึ้นมาบ้าง ยกตัวอย่างนะครับ อาจจะมีสินค้าตัวหนึ่งต้องการนางแบบที่เป็นผิวสีแทนใช่ไหม เราก็สามารถนำเทคนิคนี้เข้ามาอัปเดต adapt ใช้ได้สำหรับคนทั่วไปนะครับ ก็อาจจะนำมาใช้เล่นๆก็ได้ แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคล เราก็มาดูกันเลยครับว่าเทคนิคนี้ทำกันยังไง ก็เออนะครับเราก็ใช้เครื่องมือชื่อว่า solid color ครับ แล้วก็เลือกสีครับ ให้ใช้เป็นโทนสีน้ำตาลอ่อนๆก่อนนะครับ โอเค จากนั้นเราก็ใช้ในโหมดของ color burn ครับ เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ โทนภาพมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ โอเคครับ แล้วก็มาใช้ blending option กัน เราก็จะมาด้านล่างนะครับ ตอนใช้ก็กด alternate ครับ แล้วก็ลากมาขวาสุดเลยครับ ถามว่าทำไมต้องลากมาขวาสุด ในส่วนนี้นะครับ มันจะเป็นเรื่องของไฮไลท์อ่ามันจะมีส่วนของ shadow ปนมาด้วย เราก็ต้องนำส่วนที่เป็น shadow ออก เพราะว่าส่วนนี้เราต้องการใช้ในส่วนของ highlight solid color ครับ สร้าง layer ขึ้นมาใหม่ แต่คราวนี้ผมจะใช้ในโทนสีที่เข้มกว่า เราก็จะใช้ในโหมดของ multiply ครับ แล้วก็มาที่ blending option ครับ แล้วก็ลากส่วนที่เป็น shadow alternate คลิกมาด้านซ้ายเลยครับ เพื่อตัดส่วนของ highlight ออก ต่อมานะครับ ก็เลือก selective color ครับ เทคนิคนี้สำคัญมาก เราก็จะลองปรับดูนะครับ การใช้ selective color นะครับขั้นตอนนี้ถามว่าทำไมถึงสำคัญ มีสอง layer แล้วที่เป็น solid color ใช่ไหมครับ เราต้องใช้ selective color เพื่อว่าดึงแสงให้มันดูกลมกลืนกับสีผิวจริงๆ ถ้าหน้าแดงเกินไปเราก็ต้องปรับมาทางเหลืองมากขึ้น ถ้าหน้าฟ้าเกินไปเราก็ต้องปรับมาทางชมพูมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ส่วนที่เป็น black นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของความเข้มเรื่องของแสงที่เป็นเงาในส่วนนี้ เรียบร้อยแล้วครับ selective color ต่อมานะครับก็เป็นการ group layer โดยการ Ctrl G ครับ หลังจากนั้นก็ layer mask ครับ คลุมดำครับ แล้วก็ค่อยๆผ่าส่วนมือก่อน หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือผ่าในส่วนส่วนที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนโทนสีของสีผิว ทีนี้พอเราทำมือข้างหนึ่งเสร็จใช่ไหมครับ เราก็จะมาเริ่มผ่าอีกข้างหนึ่ง แต่ว่าครั้งเนี้ยถ้าเรากดผ่าอีกผ่านเก่ามันก็จะหายไป เราก็ต้องทำการกดชิปแล้วก็ลากเส้นมาใหม่ มันก็จะทำให้เราผ่าต่อมาได้เลย ต่อมานะครับ สังเกตที่เล็บนะครับ ไอ้ส่วนนี้เราต้องมาทำการผ่าเพื่อนำมันออกไป โดยการกด Alternate ครับ สังเกตนะครับ มันจะมีเครื่องหมายลบออก เรียบร้อยครับ แล้วก็ select ครับ modify feather ครับ หนึ่งจุดห้า หลังจากนั้นเราก็ค่อยปัดคืนนะครับ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มจากหน้าครับ หน้านี้ผมว่าไม่จำเป็นต้องผ่าก็ได้ใช้บัตรสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วค่อยไล่สีบนใบหน้าไป จุดที่เล็กก็ ทำ brush ให้เล็กครับ แล้วก็ค่อยๆ brush อย่า brush ซ้ำๆกันจุดเดียวกันเกินไป เพราะว่ามันจะดูหนากว่าจุดอื่น ส่วนในตัวเสื้อนะครับ เราก็ใช้ brush สัก ยี่สิบ แล้วค่อยๆ brush ไปเลยครับ ไม่ต้องสนใจ นี่ผมก็กลับมาปรับแสงใน Selective Color อีกทีหนึ่งให้สีผิวมันดูสมจริงมากขึ้น แล้วผมก็จะมาปรับ opacity ต่อให้ลดความเข้มของสีผิว โอเค ผมจะมาอธิบายเรื่องของสอง layer ที่ผมทำใน Solid Color ก่อน อย่างแรกนะครับเราใช้ในโหมด Color Burn ในโหมด Color Burn ผมจะทำให้ layer เนี่ยเป็นส่วนของ Highlight ก่อน อีก layer หนึ่งก็คือ Color Solid Color เหมือนกันครับ แต่ใช้ในโหมดของ Multiply Multiply ก็คือ Shadow เราต้องนำในโหมดของ Highlight แล้วก็ Shadow เนี่ยมารวมกันเพื่อสร้างสร้างแสงและเงาให้กับสีผิว มันจะมีข้อแตกต่างกันอยู่ระหว่าง Multiply กับ Color Burn ในส่วนของ Highlight นะครับ จะใช้แสงที่แบบว่ามันมันอ่อนกว่า ส่วนในโหมดของ Multiply เราควรจะใช้ในโหมดที่แบบว่าสีมันเข้มกว่า เพื่อให้แสงมันตัดกัน พอแสงตัดกันปุ๊บเราก็จะทำให้มันกลายเป็นโทนเดียวกัน สรุปนะครับเทคนิคนี้ก็คืออสร้างแสงแล้วก็เงา หลังจากนั้นก็ใช้ Selective Color เพื่อเป็นการปรับโทนโทนแสงให้มันดูสมจริงมากขึ้น แล้วก็อย่าลืมลด opacity ด้วยในกรณีที่แบบว่าแสงสีผิวมันเข้มมากเกินไปทำให้สีผิวมันดูกลืนกับผิวจริงๆ อันนี้คือเทคนิคทั้งหมดของการเปลี่ยนสีผิวปกติให้กลายเป็นผิวสีแทนครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเทคนิคใหม่ๆด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ